ตกใจเหมือนเดิมสิฮะเขาก็บอกว่าใครอะนั่นน่ะ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Animal Crossing อันนี้เป็นตอนที่ 42 แล้วนะ สวัสดีอิซาเบล อิซาเบล สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เป็นไงฮะ มีข่าวอะไรไหมเอ่ย เขาบอกว่าวันนี้มีคนมาที่ campsite ของเราฮะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าเป็นใคร แต่เพื่อนๆน่าจะทราบกันแล้ว อันนี้เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยไปแนะนำตัวด้วยฮะ ไปทำให้แขกของเรารู้สึกว่าเกาะของเราเนี่ยเป็นที่ที่สุดยอดไปเลยนะ แล้ววันนี้ก็ข่าวหมดแค่นี้แล้วฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุข เอาแล้ววันนี้ก็เป็นวันใหม่ฮะคือตอนแรกเนี่ยผมกะจะเชิญเพื่อนใหม่มา แต่พอดีวันนี้มาแล้วก็มีคนมาที่เกาะของเราก็เลยอดเชิญนะ แต่ก็อันนี้มีอะไรเอ่ยทำไมเดซี่เมย์ส่งให้ผมฮะ เดซี่เมย์บอกว่าขอบคุณมากนะที่เราซื้อ turnip กับเขาไปเนี่ยเขาก็เลยส่งมาให้เป็นแบบเหมือน bamboo shoot อะไรพวกนี้ฮะเอาไปกินได้ ขอบคุณมากเลยนะ ทีนี้เนี่ยผมจะเอาชุดด้วยฮะ คือก็ช่วงหลังไม่ค่อยได้เปิดไปรษณีย์ของผมเลยอะนะ อยากจะใส่ชุดใหม่เนี่ยเคยซื้อมายังไม่ได้ใส่เลยโฮโกโบชิ outfit อะนะ นี่แหละเรียบร้อย เอ้ย วันนี้เรดมาด้วยฮะ โชคดีที่ผมเข้ามาเล่นนะวันนี้ เดี๋ยวจะรีบเดินไปหาเรดอย่างแรกแล้วกันนะ แล้วค่อยไปคุยกับเพื่อนบ้านของเราด้วยนะ มาเช็คก่อนนะ แต่เหมือนผมจะไม่ได้เบิกเงินมาด้วยฮะ เหมือนตอนนี้จะมีเงินน้อยหน่อยนะ สวัสดีครับเรดเป็นไงฮะ ไม่ได้เจอเลยนะเนี่ย นานๆเขาจะมาทีหนึ่งนะ เขาบอกว่าเราสามารถซื้อรูปภาพได้แค่วันละ1ชิ้นนะ ต่อ1รอบ เอ้ย อันนี้อะไรอะเนี่ยเรดเฮ้ย ก้อนหินอะไรหรือเปล่าฮะ อันนี้ก็จะเป็น informative statue นะฮะ เป็นหินแบบสีฟ้า แต่ว่าอันนี้คือผมมีแบบ listing อยู่ฮะ ก็คือถ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้เนี่ย แปลว่าของปลอมฮะ ก็ไม่เอาฮะ มันจะต้องเป็นสีดำนะหินตัวนี้เนี่ย ส่วนข้างๆอันนี้ผมเคยซื้อของปลอมมาฮะ เดี๋ยวขอเช็คหน่อย beautiful statue อันนี้แท้หรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวผมจะต้องลองแบบซูมเข้าไปดูใกล้ๆฮะ แต่ว่าดูจากทรงเหมือนจะแท้อยู่นะ เดี๋ยวขอซูมก่อนนะ คือว่าถ้าเป็นของปลอมเนี่ย เหมือนเขาจะมีใส่สร้อยเอาไว้ที่คอด้วยฮะ แต่จากทรงตอนนี้ที่ดูเนี่ย เหมือนเขาจะไม่มีนะ อันนี้น่าจะเป็นอันแท้แล้ว เพราะว่าผมเคยซื้ออันปลอมไปอยู่ ก็อันนี้อาจจะต้องซื้อเลยฮะ แล้วก็เอาไป donate ให้ brother นะ ราคา 4,000 เองด้วยฮะ 4,900 สวยเรียบร้อย แต่ก็ผมก็ยังไม่จบฮะเดี๋ยวจะขอดูรูปภาพอันอื่นด้วย อันนี้แท้หรือเปล่าเอ่ย Going Painting อะนะฮะก็ Going Painting อันนี้จริงๆไม่ต้องมาดูก็ได้ฮะมันมีแต่ของแท้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเคยซื้อไปแล้วฮะ แล้วก็อันนี้เป็นภาพแบบ famous painting อะนะ อันนี้เดี๋ยวต้องขอเช็คหน่อยแล้วกันเนี่ยเข้าไปเช็คใกล้ๆ เหมือนอันนี้เนี่ยถ้าเป็นอันปลอมเนี่ยคิ้วเขาจะแบบว่าดกขึ้นแบบนี้ฮะอันนี้อันปลอมแน่นอนเนี่ยคิ้วเขาไม่ใช่แบบนี้ฮะ ผมก็อธิบายยากเหมือนกันนะแต่คิ้วอันนี้นี่ปลอมแน่นอนนะก็ไม่เอาแล้วกันนะแปลว่าวันนี้เนี่ยเรดเขาเอามาแค่ของแท้แค่2อันนะส่วนตรงนี้ก็ไม่เอานะเป็นอันที่ผมเคยซื้อแล้ว ขอบคุณมากครับเรด แต่เสียดายหินกินนี้มากเลยนะอยากจะได้หินอันนั้นมากเลย คือมันก็ดูแบบสวยจริงแต่ว่าเป็นของปลอมซะงั้นนะทางนี้เดี๋ยวจะเดินมาดูฝั่งนี้เอ้ยสเน็กไม่ได้อยู่บ้านนะเนี่ย มีกอริเวอร์มาอีกไหมเอ่ยกอริเวอร์ครั้งก่อนก็ให้เป็นแบบรูปปั้นผมมานะ รูปปั้นก็สวยเหมือนกันนะ ฝั่งนี้เอ้ยเพื่อนบ้านของผมไม่อยู่บ้านกันเลยอะเนี่ย เวลานี้คือเขาไม่อยู่บ้านกันเลยนะ ส่วนขวดก็ยังไม่ได้เจอเหมือนกันนะงั้นก็เดี๋ยวค่อยไปเดินสำรวจหาขวดกัน แต่อย่างแรกจะเข้ามาร้านทิมมี่ทอมมี่เหมือนเดิมไหม ก็ทุกรอบเราต้องเข้ามาเช็คเฟอร์นิเจอร์นะ เอาละฮะวันนี้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรสวยๆไหมทิมมี่ทอมมี่เฮ้ย shower นี้เป็นสีทองเลยนะเนี่ย เหมือนผมเคยซื้อเป็นแค่สีแบบ silver อย่างเงี้ยนะเป็นสีเงิน เอาสีทองมาด้วยแล้วกันนะ 1,800 เอง แล้วก็เหมือนตู้เย็นอันนี้จะเคยมีแล้วฮะสีชมพู ก็เดี๋ยวเช็คราคา turnip แล้วกันนะเป็นไงฮะวันนี้ราคา turnip แพงไหมเอ่ยเฮ้ย101นะทำเป็นเล่นไป แต่ก็ ไม่มี turnip ขายฮะลืมซื้ออาทิตย์นี้ ขอบคุณมากนะฮะ ไปฮะงั้นก็ไปกันต่อเดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วกันนะว่าใครมาที่บ้านเราเอ้ยสวัสดีฮะสเน็ก มีอะไรป่ะฮะเขาบอกว่าเวลาที่เราคิดถึงซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยคิดว่าซูเปอร์ฮีโร่เขาทำท่ายังไงกันนะปกติเขาจะมีท่าพิเศษของเขาอะนะ อ๋อเป็นท่าอย่างนี้แหละเป็น reaction อะนะ เป็นท่าแบบคล้ายๆท่าหมุนตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวต้องลองเช็คฮะ ขอบคุณมากฮะ Flourish Reaction เป็นท่าหมุนตัวเหมือนกอริเวอร์เลยฮะ แล้วก็กินนี่เหมือนแคทเขาร้องเพลงอยู่นะ เฮ้ย แคทเขาแบบว่าอารมณ์ดีจัดนะช่วงนี้ สวัสดีฮะแคท แคทก็บอกเป็นไง ตะโกนใส่ผมเลยนะเขาบอกว่าบางวันเนี่ยเขาก็รู้สึกตื่นเต้นนะแล้วบางทีเขาก็รู้สึกแบบอยากจะไปนอนพักอะไรอย่างนี้ สปริงโก้มาชมแบบว่า มาดูแคทร้องเพลงอยู่นะเขาบอกขอบคุณมากนะที่มาพูดคุยกับเขาไม่เป็นไรฮะแล้วตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับเราฮะเขาบอกว่าเราเนี่ยสุดยอดไปเลย ขอบคุณนะฮะ ก็เดี๋ยวไปทักทายเพื่อนคนอื่นด้วยฮะสวัสดีฮะสกายเป็นไงฮะใส่ชุดที่ผมให้อยู่เลยนะเหมือนเขาจะชอบนะ ก็เสื้อก็สวยดีฮะเขาบอกว่ามีแดดแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นนะ เหมือนเป็นคนที่แบบชอบแบบเวลาแดดออกอะไรเงี้ยนะเฮ้ยลักกี้ มาทำอะไรในเมืองคะเนี่ย มาช้อปปิ้งหรือเปล่าเขาบอกเอ้ยวันนี้เราแต่งตัวสวยนะฮะแต่วันนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาก็แต่งตัวดีเหมือนกันนะเสื้อเขาก็ไม่ได้มีรอยแบบเปื้อนอาหารด้วยฮะวันนี้ ดีเลยฮะ ก็เข้ามาเช็คร้านนี้ด้วยฮะ สวัสดีฮะเมโบเซโบเป็นไงฮะก็วันนี้มีอะไรสวยๆขายไหมเอ่ยแต่วันนี้ผมใส่ชุดสวยอยู่แล้วนะอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะ มาเช็คเฉยๆว่ามีอะไรหรือเปล่าไหนเอ่ยมีอะไรบ้างก็ไม่เท่าไหร่เอ้ยมีชุดเอี้ยมแบบนี้ด้วยเหรอ denim overall เนี่ย แต่ผมเหมือนคุ้นๆว่าเคยมีแบบสีนี้อยู่ฮะแต่ว่าสีอื่นก็สวยเหมือนกันอาจจะซื้อมาสักชุดหนึ่งก็ได้ฮะมันแบบดูสวยดีเอ้ยแล้วก็มีฮากาม่าตรงนี้สำหรับน่าจะเป็นของคุณผู้หญิงนะแล้วก็มีแบบ nose drip อันนี้แต่ผมใส่เป็นหนวดอันนี้อยู่ฮะหนวดอันนี้ผมก็มีแล้วก็เลยเอามาใส่เล่นๆดูก็สวยดีเหมือนกันก็เดี๋ยวซื้อเป็นเสื้อนี้สักตัวแล้วกันนะสวยดีฮะแต่ว่ายังไม่เปลี่ยนนะ เก็บไว้ก่อน ขอบคุณมากฮะเมเบิล ก็มาอุดหนุนทุกวันนะฮะ ธุรกิจก็ไปได้สวยอยู่แล้วนะฮะ เอาละก็วันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มาทำอะไรเยอะแยะมากมายฮะแต่เรากีนี้เราซื้อมา เดี๋ยวอาจจะต้องรอวันพรุ่งนี้ฮะ สิ่งที่เราซื้อจากเรดเนี่ยมันจะต้องรอวันหนึ่งนะเฮ้ยตรงนี้มีขวดนะ เก็บขวดมาก่อน อะไรเอ่ยอันนี้ก็ส่งมาจาก Handicraft Lover เลยนะไม่รู้เป็นไข่ Lock Extra Long Sofa อ๋ออันนี้ซ้ำแล้ว งั้นก็เข้ามาที่ campsite กันเลยฮะ สวัสดีฮะเอ้ยใครเอ่ย เอ้ยอีโรสเหรอ เฮ้ยคือว่าผมเขาแอบจะฮานะเนี่ยเป็นน้องช้างนะแต่ชื่อเขาแอบจะอ่านยากนะอาจจะเป็น Eloise อะไรอย่างงี้ก็ได้ฮะคือชื่อมันแปลกๆฮะสะกดผมยังแบบคือดูแล้วแบบแปลกตามากเลยฮะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าเอ้ยที่นี่นี่เป็นที่ที่ดีนะเขาก็อิจฉาเราเลยฮะที่ได้อยู่ที่ดีๆแบบนี้ แอบจะน่ารักนะเดี๋ยวขอแบบว่าส่องหน้าเขาชัดๆหน่อยฮะ ปากเขาไปอยู่ฝั่งขวาด้วยนะ ไปแบบยิ้มยิ้มอยู่มุมปากฮะ แล้วก็ผมเป็นแบบหน้าม้าด้วยนะ ใช้ได้ฮะคนคนนี้ ผมของเขานี่เหมือนกับหนวดของผมเลยนะทำเป็นเล่นไปก็เดี๋ยวคุยกับเขาเพิ่มเติมแล้วกันนะเขาบอกว่ามันก็สำคัญมากเหมือนกันนะเวลาที่คนคนหนึ่งเนี่ยได้ไปประจนภัยแล้วก็ไปที่ใหม่ๆมันทำให้เราเนี่ยได้ไปพบเจอคนใหม่ๆได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆด้วยมันทำให้หัวใจของเราเนี่ยพองโตขึ้นนะเวลาที่เราได้ไปแบบท่องเที่ยวแล้วก็ไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยนะใช่ฮะ แล้วมาแคมป์คนเดียวแบบนี้ไม่เหงาใช่ไหมฮะเขาบอกว่าถ้ามาแคมป์แบบนี้เนี่ยก็ควรจะมีแคมป์ไฟด้วยใช่ฮะก็แบบเอาไว้ทำอาหารอะไรเงี้ยนะ เขาก็บอกว่าเวลาที่เราไปนั่งข้างแคมป์ไฟเนี่ยแล้วไปเล่าเรื่องแบบ story แบบน่ากลัวหน่อยหรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะ แต่บางทีมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับนะในเต็นท์ที่แบบมืดๆอะไรแบบนี้อ๋อก็อย่าไปเล่าเรื่องน่ากลัวสิฮะใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีแบบเกมมาเล่นกับเราฮะแล้วถ้าเราชนะเนี่ยเขาจะให้เป็นแบบเสื้อกล้ามกับเรามานะ ได้เลยฮะก็เดี๋ยวเล่นเกมกับเขาหน่อยแล้วกันนะ แบบกลัวเขาเบื่อเล่นกับเขานิดนึงเขาถามว่าอยากรู้กฎไหมเอ่ยผมรู้แล้วก็ได้ฮะ ไม่ต้องรู้แล้วนะ ไหนฮะสับไพ่มาเลยฮะ เป็นไงฮะต้องให้ผมเลือกไพ่ใช่ไหมเอ่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราควรจะเลือกมาว่าเราจะเลือกเป็นไพ่หัวใจหรือดอกจิกหรืออะไรพวกนี้นะอ๋อเคยเล่นแล้วฮะแต่นี้มันยากเกินนะ เป็นหัวใจแล้วกันนะใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวเขาเช็คก่อนนะ ไม่ใช่ฮะผิดเฉยก็เป็น diamond นะก็เราแพ้แบบนี้แปลว่าเราก็ไม่ได้ของขวัญจากเขาฮะอ๋อเศร้าเลยนะเสียดายเลยนะเนี่ยไม่ได้ของฟรีฮะ หรือลองเล่นใหม่ได้ไหมเอ่ย เขาก็บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาก็ต้องแบบกลับบ้านแล้วนะเขาก็รู้สึกแบบเศร้าๆเหมือนกันนะ แต่มันก็เป็นแค่เวเกชั่นเนี่ยก็พูดอะไรยากแล้วเขาก็เหมือนจะเริ่มคิดๆนิดหน่อยว่าถ้าเขาเนี่ยได้มีโอกาสมาอยู่ที่เกาะเต่านี้ชีวิตเขาจะดีขึ้นหรือเปล่า ก็ เราก็ไม่มีทางรู้นะถ้าเราไม่ลองเขาบอกใช่ฮะแต่เกาะเต่านี่ก็แบบเป็นที่ที่เขาเหมือนอยากจะมาอยู่เหมือนกันนะ แต่ผมตอนนี้ผมก็เพื่อนบ้านผมเต็มอยู่ฮะ อาจจะต้องเป็นโอกาสหน้านะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำความรู้จักกันไว้ฮะ ขอบคุณนะที่แวะมาที่เกาะ เอาแล้วก็คนนี้ผมคงไม่ได้เชิญเขามาอยู่กับเราด้วยหรอกฮะก็เขาแวะมาเฉยๆนะแต่ก็เป็นคนที่น่ารักใช้ได้ฮะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะต้องเริ่มไอ้นี่ด้วยฮะคือว่าช่วงหลังผมไม่ค่อยได้ขุดเงินขึ้นมาเลยฮะเนี่ยโอ้โหมาถึงก็ขุดผิดเลยฮะเรียบร้อยไปฮะ ขุดผิดกันรัวๆสวยได้เงินมา1,000ฮะก็พยายามขุดเงินน่ะนะทุกวันมันจะมีให้เราขุดแบบที่หนึ่งก็เอาเงิน10,000เนี่ยใส่ลงไปเป็นเหมือน investment นะก็เป็นการลงทุนที่ดีนะ ส่วนบ้านของผมเนี่ยผมเริ่มจะแบบเก็บของเก็บอะไรบ้างอยู่แต่ว่าส่วนของมิวเซียมนี้เนี่ย ผมเริ่มมีไอเดียอยู่ฮะ อาจจะเดี๋ยวไว้ค่อยมาแต่งใหม่นะมันฟอสซิลพวกนี้วางไว้บางทีมันก็ไม่ได้สวยอะไรมากฮะ ส่วนฝั่งตรงบ้านลักกี้เนี่ยเดี๋ยวจะเพิ่มขนาดด้วยนะเพิ่มขนาดของสุสานนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีล่าเขายังไม่มีที่อยู่เลยฮะเดี๋ยวต้องเอามีล่ามาตั้งเอาไว้สักที่แถวนี้ฮะ แต่ว่าก็นะเดี๋ยวผมไว้ค่อยหาเวลามาทำแล้วกันนะ สำหรับวันนี้อาจจะมาสั้นๆหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปว่ายน้ำสักแป๊บหนึ่งฮะ ว่ายน้ำแล้วก็ ถ้าเจอสแกลลอปก็เดี๋ยวเอาให้กับแพสกาลเหมือนเดิม ดำน้ำกันหน่อยฮะอากาศร้อนๆแบบนี้ก็อยากว่ายน้ำนะ ว่ายน้ำแล้วมันสดชื่นนะ มาตรงนี้เหมือนจะมีแบบของให้เก็บอยู่ ใช่ไหมเอ่ยถ้าเจอของใหม่ๆก็ดีเหมือนกันนะ โอ้โหอันนี้อะไรฮะเป็น sea grape เป็นองุ่นในทะเลนะ เฮ้ย ตรงนั้นเหมือนผมจะเห็นแบบลูกโป่งด้วยฮะ เดี๋ยวอาจจะต้องยิงลูกโป่งด้วยนะ เดี๋ยวว่ายกลับมาด้านนี้ก่อนนะ มีแบบของให้ผมเก็บอีกฮะ อะไรฮะอันนี้โอ้โหซ้ำฮะพวกนี้ก็อาจจะเป็นคล้ายๆพวกปะการังอะไรพวกนี้นะ ซ้ำหมดแล้วฮะ แต่ก็ได้มาเป็นเหมือนนุกมาวส์ด้วย เดี๋ยวตรงนี้มีฮะ ดำน้ำมาเก็บก่อนนะ อะไรฮะเนี่ย เฮ้ยอันนี้อันใหม่ฮะ sea star เนี่ย เป็นแบบปลาดาวอะไรพวกนี้นะสวยเหมือนกันนะเดี๋ยวไป donate เลย แล้วก็ขอแบบอีกนิดนึงฮะขอดำอีกสักนิดนึง ใช่สแกลลอปไหมเอ่ย อะไรฮะ โอ้โห เรียบร้อยไปฮะ ก็เดี๋ยวอาจจะ ว่ายแค่นี้แล้วกันนะ เริ่มเหนื่อยฮะ จริงๆว่ายน้ำในทะเลเนี่ยมันจะเหนื่อยเร็วกว่าฮะ คือเราแบบว่าต้องมาว่ายแบบโต้คลื่นอะไรพวกนี้ด้วยนะ ส่วนกีนี้ผมเห็นมีลูกโป่งนะ อยู่ไหนเอ่ย เช็คบนท้องฟ้าก่อนนะ เสียงมันแบบว่า เสียงมันเหมือนจะอยู่ใกล้นะ เฮ้ย อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ เอ้ย ดราโก้เห็นลูกโป่งไหมฮะ เดี๋ยวคุยกับดราโก้หน่อยแล้วกัน สวัสดีฮะ เขาก็บอกว่าเขานึกอยู่ฮะว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมีอะไรสนุกสนุกทำอยู่นะ มันก็อาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยฮะ ก็เขาก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลย ดีเลยฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย โอ๊ย เจอแล้วลูกโป่งฮะ ลูกโป่งเป็นสีเหลืองด้วยอันนี้ เดี๋ยวอาจจะต้องหาแบบเล็งมุมดีๆฮะ กลัวแบบลูกโป่งมันตกน้ำนะ อาจจะแถวนี้ก็ได้ฮะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ส้มไม่เอาฮะ เอาตรงนี้ก่อน เล็งจังหวะเรียบร้อยไปฮะ ไหนเอ่ย เจอแล้ว หยิบมาขอให้เป็นอะไรใหม่ๆได้ไหม ได้มา 5,000 เนี่ยก็ยังดีฮะ เดี๋ยวถ้างี้ผมจะไปหาบลาเทอร์กันเลย เอาของไป donate ฮะ มาแล้วเอ้ย ก่อนที่จะปลุกเขาเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดหน่อยแล้วกันเนี่ย ตัวมันเปียกๆฮะ เรียบร้อย ปลุกเขาหน่อย ตกใจเหมือนเดิมสิฮะ เขาก็บอกว่าใครอะนั่นน่ะ อ๋อ เราเองเหรอ ก็ยินดีต้อนรับนะ ยินดีต้อนรับถูกต้องแล้วฮะ ก็เดี๋ยว ผมเอาของมา donate นะ brother มีแบบอันนี้เลยฮะ C Star ฮะ donate ไปฮะ เป็นไงฮะ ชอบสิฮะอันนี้ ก็ไม่ใช่อันแมลงเขาก็จะไม่กลัวเหมือนเดิมนะ เสียดายเลยฮะ อยากเจอแบบแมลงใหม่ๆ มา donate ให้เขา เขาก็จะดูแลดีเหมือนเดิม โอเคฮะ ขอบคุณมากนะ brother เอาไว้เจอกันใหม่ฮะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะเชิญเพื่อนมานะ ผมเห็นคอมเมนต์อยู่ฮะว่าอยากจะให้เชิญเป็นบ๊อบเป็นอะไรพวกนี้ ผมก็จะพยายามเชิญมาเรื่อยๆฮะ พยายามเชิญมาให้ครบเลยอะนะ สำหรับคนที่อยากจะเห็นใครเนี่ยก็เหมือนเดิมฮะ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยฮะ เดี๋ยวถ้าผมเชิญมาได้ผมจะรีบเชิญมาเลยนะขอบคุณเพื่อนๆมากฮะที่เข้ามารับชมเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วมาพบกับผมแล้วก็ Animal Crossing ได้ในตอนหน้าฮะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ